Mitsubishi Hello Motor Expo รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือรับส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง หกหมื่น บาท ออกรถวันนี้จ่ายปีหน้า พร้อมรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ที่ไหนต้องการ คนไทยให้ได้ ที่ไหนมีภัย คนไทยช่วยได้ ร่วมปลุกจิตสำนึกที่ดีแห่งการช่วยเหลือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ทิพยประกันภัย
คุณอาจไม่เคยรู้ว่าน้ำมันหนึ่งหยดจากไทยออยล์กลั่นเป็นพลังสร้างสิ่งดีๆในชีวิตได้มากแค่ไหน เรากลั่นความสะดวกสบายให้คนนับล้าน เรากลั่นพลังสะอาดให้กับโลก กลั่นพลังหล่อลื่นเศรษฐกิจ กลั่นความสว่างไสวให้ทุกชีวิต กลั่นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่ออนาคต ห้าสิบ ปีไทยออยล์เรายังคงมุ่งมั่นกลั่นน้ำมันทุกหยดเพื่ออนาคตของประเทศและเพื่อความสุขของคนไทยตลอดไปเครือไทยออยล์ผลิตพลังงานที่เป็นมิตรกลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
คุณเป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องสัดส่วน การออกกำลังกายแบบเดิมๆก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการ สามร้อยหกสิบ องศาทีวีช้อปปิ้งขอเสนอ Six Pack Care เครื่องออกกำลังกายที่คุณสามารถบริหารร่างกายได้ครบทุกสัดส่วนทั้งส่วนบนและส่วนล่างในเวลาพร้อมกันด้วยฟังก์ชันมากกว่าเครื่องออกกำลังกายแบบเดิมๆ Six Pack Care ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมจริงๆครับผมใช้เป็นประจำทุกวันเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นดูหน้าท้องของผมสิครับ Six Pack Care ช่วยรองรับต้นคอและหลังของผมได้อย่างดีเยี่ยมผมไม่เจ็บปวดเหมือนแต่ก่อนแล้วครับเครื่องบริหาร Six Pack Care ถูกออกแบบมาเพื่อการบริหารร่างกายมากกว่า สิบ จุดและยังสามารถซิทอัพได้มากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาช่วยให้การบริหารร่างกายมีประสิทธิภาพมากกว่าการบริหารแบบเดิมๆถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Six Pack Care มาพร้อมคุณสมบัติแบบ เซเว่น in วัน ครบทุกฟังก์ชันในเครื่องเดียวเพียงแค่ ห้า นาทีคุณสามารถออกกำลังกล้ามเนื้อได้ทั้งหมดโดยไม่สร้างความเจ็บปวดต้นคอและหลังของคุณอีกต่อไป Six Pack Care หนึ่งชุดประกอบด้วย roller foam รองรับแผ่นหลัง roller foam รองรับต้นคอและศีรษะที่ถูกพัฒนาไปอีกขั้นสำหรับความปลอดภัยที่สามารถปรับระดับได้ถึง สี่ ระดับ สปริงแรงต้านปรับได้ สาม ระดับที่จับสำหรับท่า twist และการบริหารท่าวิดพื้น เบาะนั่งสามารถ twist ได้ ที่ล็อกขาสามารถปลดล็อกออกเพื่อบริหารช่วงน่องและขาได้ ผลลัพธ์ที่ได้คือ รูปร่างที่ดูดี สัดส่วนที่กระชับ สามร้อยหกสิบ องศาทีวีช้อปปิ้งขอเสนอ Six Pack Care ในราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่นี่ก่อนสำหรับท่านที่โทรเข้ามา ยี่สิบ สายแรก ลดไปเลยในราคาพิเศษเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ รีบโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ย้ำ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์
ห้า ปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทย อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากร ได้มีโอกาสเข้าถึง ได้ใช้ ได้รับรู้ ได้เห็น สัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น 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 และดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ ยู เอส โอ ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
สนุกพิเศษกับ Mitsubishi Hello Motor Expo ซื้อ Mirage วันนี้ เลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือนำรถเก่าแลกส่วนลดเพิ่ม สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ออกรถวันนี้จ่ายปีหน้าถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
Mitsubishi Mirage ให้คุณได้มากกว่า
สนับสนุนโดย เครือไทยออยล์ผลิตพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ภาครัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ มิตซูบิชิมอเตอร์ส ประเทศไทยจำกัด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ส ประเทศไทยจำกัด
กลับมา Auto Hour กันต่อนะคะช่วงนี้
ครับผมในช่วงที่สองนะครับก็คงจะเป็นวันนี้ก็มีเป็นสกู๊ปสกู๊ปแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วแบบสบายๆ ชิล
อ่าชิวๆนะครับเมื่อวานนี้ก็คือทางพี่บอลใช่ไหม
ๆ ค่ะ
ก็คุยในเรื่องของทาง Mitsubishi Lancer นะครับ อี เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ จีทีนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นรถในระดับ Compact นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าสปอร์ตซีดานเต็มตัวเลยนะครับในบ้านเราที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่รักความเป็นสปอร์ตเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเหมาะสมมากที่สุดนะครับนะฮะแล้วก็เป็นรถที่ให้ความสะดวกสบายนะครับภายในค่อนข้างกว้างขวางทีเดียว
ใช่แล้ว อืม ค่ะ อืม ดูโฉบเฉี่ยวดูดุดันขึ้นเยอะเลย
อ่าครับผมต้องบอกครับว่าตัวนี้นะครับก็เป็นการ minor change นะครับครั้งที่สามครั้งที่สองหรือครั้งที่สามอ่าครั้งที่สามนะนะของทางตัว
ค่ะ
Lancer อี เอ็กซ์ สองพัน เนี่ยนะครับ ต้องบอกครับว่า จุดเด่นของเขาเนี่ยนอกจากภายนอกที่ดูแปลกตาแตกต่าง
อืม
แล้วก็ออกแบบได้ข้ามยุคนะต้องบอกออกแบบได้ข้ามยุคทีเดียวนะครับ
ค่ะ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของภายใน
อืม
นะครับเบาะนั่งนะครับของทาง ตัว Lancer อี เอ็กซ์ เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะน่าสนใจตรงในเรื่องของ การรับสรีระของร่างกาย ซึ่งเป็นแบบกึ่ง
อืมๆ
bucket seat นะครับ
ๆแบบนี้ใช่ไหมคะ?
อ่าเป็น back กึ่ง bucket seat จะมีปีกค่อนข้างนะครับ ใหญ่แล้วก็ตัวหมอนอิงศีรษะเนี่ยครับสามารถที่จะนะครับมีระยะที่ ใกล้กับศีรษะมากนะครับแต่ไม่โดนนะครับขณะที่ขับไปเนี่ยก็คือ
อืม
แต่เมื่อเกิดการชนอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถที่จะ หมอนอิงศีรษะสามารถที่รองรับได้นะครับ
ค่ะ
ระบบ multifunction ต่างๆนะครับสามารถควบคุมได้จากตรงพวงมาลัยเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในรุ่นตัว
อืม
อี เอ็กซ์ สองพัน จี ที เนี่ยนะครับ
ค่ะ
พวงมาลัยนะครับด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยจะมี paddle shift นะครับสำหรับปรับเปลี่ยนเกียร์
อา ค่ะ
นะครับเวลาเราอยู่ในโหมดของเขาเรียกว่า manual mode นะครับ
อืม
หรือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ตรง stick shift ก็คือที่คันเกียร์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคือเราสามารถที่จะนะครับปรับเปลี่ยนเกียร์ในโหมดของ
ค่ะ
manual mode เนี่ยได้ทั้งที่คันคันเกียร์
อืม
แล้วก็ที่ paddle shift ที่หลังพวงมาลัยทำให้สะดวกสบายมากนะครับ
ค่ะ
ในตัวของตัวปกติสมัยก่อนเขาก็จะเรียกว่าวิทยุเทป
อา
สมัยนี้มันเป็นมัลติ มีเดียดีกว่า
ค่ะ
นะครับ ซึ่งต้องบอกครับว่ามันเป็น entertainment system นะครับ ที่ค่อนข้างจะให้อะไรสมบูรณ์
อืม
มีระบบ จี พี เอส นะครับ Navigator Navigator System เนี่ยติดตั้งมาให้ด้วยนะครับแล้วซึ่งควบคุมด้วยการ
ค่ะ
Touch Screen ทั้งหมดเลย
อืม
เครื่องเล่นนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งนะครับ วี ซี ดี แล้วก็ เอ็ม พี สาม นะฮะ ขนาดหน้าจอถึง เจ็ด นิ้วนะครับ
ใหญ่เลย บิ๊กเบิ้ม
อ่า ยังพร้อมทั้งสามารถ ลิงก์กับนะครับ i iPod iPod ได้นะครับ
iPod อา
โดยเสียบช่องทางผ่าน ยู เอส บี
ค่ะ
หรือจะใช้เป็นแบบผ่านบลูทูธก็ได้ แล้วตัวนี้ก็สามารถติดต่อกับตัวโทรศัพท์โดยอาบลูทูธได้ด้วยนะครับก็จะทำให้นะครับมันอะไรสะดวกสบายยิ่งขึ้น
เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย อืม
แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เวลาเราใช้โทรศัพท์ขณะที่ขับรถนะครับ
ใช่แล้ว
ยังนอกจากนั้นนะยังมีนะครับ ยังต่อ iPhone ได้อีกนะครับ
อ้าวเหรอทันสมัยด้วย iPhone
โอ้โหนะครับ iPhone กันไปเลยนะครับ
ค่ะ
iPad ก็น่าจะได้ดิถ้าเกิด iPhone ต่อได้ iPad ก็น่าจะได้นะครับ
เออใช่ใช่ค่ะ
นะครับสวิตช์กุญแจนะครับ ก็นะครับการ start นะครับเป็นแบบ push start นะครับ ก็เป็นสวิตช์นะครับกดปุ๊บอ่ากดปุ่มกันอย่างเดียวเลย
ค่ะ คือเรากดปุ่ม อืม ค่ะ
นะครับ คอนโซลนะครับอ่าเนี่ยอันนี้เป็นเนี่ยนะเนี่ย
iPhone
นี่สเตฟานีสามหรือเปล่าเนี่ย นะฮะมือไม่ใช่
<chuckles> ไม่ใช่ค่ะ
นะมือกร้านไปหน่อยนะฮะ
<laughs>
นะฮะก็ต่อให้เลยเห็นว่านะครับสามารถที่จะเสียบอะไรได้ แล้วก็จะมีช่องนะครับเป็นอ่า เหมือนไฟสำรองนะครับนอกจากตัวที่จุดบุหรี่นะครับสามารถที่จะชาร์จแบตได้ตรงนี้นะครับ
อาๆๆชาร์จชาร์จแบตได้ อา ค่ะ
เบาะนะครับ จะเห็นได้ว่าเบาะด้านหลังนะครับ
พับได้อีก
สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับแล้วก็สามารถพับได้ราบมานะฮะเป็นแนวเดียวกับ
ค่ะ อืม
ห้องสัมภาระด้านหลังได้เลย
ค่ะ
นะครับ ต้องบอกว่า เจ้า Lancer อี เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ นะครับ จี ที ตัวนี้นะครับ เป็นรถที่ให้ความพร้อมนะครับ กับผู้ที่มีหัวใจสปอร์ตจริงๆ
อืม
ที่บอกครับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สี่ บี สี่ บี สิบเอ็ด นะครับอ่าตัวนี้
ค่ะ
สี่ บี สิบเอ็ด เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าถึง
อือ ๆ ๆ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า โอ้ไม่ต้องกลัวเลยครับว่า
ค่ะ
อัตราเร่งเพียงพอต่อ
จะไม่แรงใช่ไหม
ความอ่าอ่า
แรงแน่นอน
เพียงพอเพียงพอต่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 อความต้องการของทุกคนแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
เออ
ก็ต้องบอกเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ นี่ผมเป็นคนชอบขับรถมิตซูบิชินะครับ เพราะเนื่องจากตำแหน่งนั่งเนี่ยคือผมเป็นคนชอบนั่งรถจมๆนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ อ๋อ
Lancer อี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ สองพัน เนี่ยพอเราปรับเบาะให้เตี้ยสุดเนี่ยมันเป็นตำแหน่งของผมพอดีเลย
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะยกพวงมาลัยขึ้นมา แล้วก็ดึงมาให้อยู่ในตำแหน่งที่
ที่พอดีกับเราใช่ไหมคะอา
พอดีกับเราได้ทั้งหมด ซึ่งคือสามารถปรับสรีระต่างๆ ของคนเราเนี่ยให้เข้ากับรถได้
ค่ะ
ทุกทุกทุกกระเบียดนิ้วเลยก็ว่าได้
เออ นะคะ
นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการขับรถที่ค่อนข้างกระฉับกระเฉงนิดนึง ผมบอกได้เลยว่า Lancer นะครับ อี เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ จี ที นะครับเหมาะแล้ว
ค่ะน่าสนใจมาก
นะครับ อ่ะแล้วราคา รู้สึกอยู่ประมาณหนึ่งล้าน
ราคา ล้านต้น ๆเห็นบอกเท่าไรคะ
ล้านห้าหมื่นสี่พัน
โอ้โฮ ก็ไปไกล กลาง ๆแล้วนะ
นะครับผมโอ้ใส่แม็กขอบสิบแปด มาให้แล้วด้วยนะนะครับยาง
ค่ะ
low profile
อืม
พร้อมชุด Aero Part นะครับ มี air dam หน้า side skirt นะครับ รวมทั้ง
ค่ะ
ตัว lip deck ก็คือสปอยเลอร์หลัง
เออพร้อมหมดแล้วไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้ว
ที่เป็นแบบทรงพร้อมไม่ต้องทำอะไร จะไปใส่อะไรอีกมากมาย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ เปิดสายคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ โทรเข้ามาได้ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันแป๊บเดียวค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวคุยด้วยครับตัวนั่นน่ะ
คะ <chuckles> ตัวไหนคะ Yaris Eco Car เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของ
ยาริสนิด นึงเออ โอเค
Yaris Eco Car ด้วยค่ะ
นวัตกรรมล่าสุดจาก L'Oreal Total Repair ไฟว์ สูตรใหม่เข้มข้นขึ้น ช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผมเสียทีละเซลล์
ให้ผมชมนุ่มสวยที่ชมคิดว่าดีอยู่แล้ว ยังดีขึ้นไปได้อีก
L'Oreal Total Repair ไฟว์
ห้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
สนุกพิเศษกับ Mitsubishi Hello Motor Expo ซื้อ Mirage วันนี้ เลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือนำรถเก่าแลกส่วนลดเพิ่ม สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ออกรถวันนี้จ่ายปีหน้าถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
Mitsubishi Mirage ให้คุณได้มาก